ให้โอเคนะ
ครับได้เลยจ้ะ
ไป เอาเลย ห้องแล้วพี่ออส พี่บอสอยู่นู่น ไปนะ ไปเลยนะ ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไปค่ะ
ไม่มีปัญหา
พี่ออสขา
ครับสวัสดีครับ
โปรเจกต์นี้ดับแสงรวีเป็นไงคะความตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้
มีความคือตื่นเต้นแล้วก็แล้วก็มีความรู้สึกตื่นตัวที่อยากจะร่วมงานนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ได้รับการติดต่อแล้วครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็พอรู้ว่าเป็นผลเป็นงานที่ได้ร่วมงานกับน้องซีนุนิวก็ก็รู้สึกว่าอยากอยากอยากทำงานนี้เพราะว่าคือเขาดังมากอ่ะเพราะดังเราก็จะดังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยก็เลยคิดว่าเออแบบเออพอเขาติดต่อมาก็รู้สึกว่าก็อยากรับเรื่องนี้เลยครับ
เป็นแนวสยองขวัญด้วยเป็นไงครับพี่ออสบอกเป็นการกลับมารับงานน่าจะกำกับหนังหนังในรอบหลายปีเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับก็เป็นการกลับมาหลังจากถ้าหนังหนังใหญ่ก็คือพุ่มพวงเนาะนะก็ก็สิบปีแล้วแล้วก็คือมันยังไม่มีแรงบันดาลใจมากกว่าที่จะทำอะไรแล้วพอดีพอมาเรื่องนี้รู้สึกว่าด้วยความที่เป็นหนังหนังผีด้วยมีความผีด้วยเราเราอยากกลับมาทำอีกรอบหนึ่งด้วยแล้วมีความเป็นโรแมนติกด้วยแล้วแล้วก็อย่างที่บอกก็มีดาราแบบนี้เราก็เลยเลยเลยอยากกลับมาทำหนังอีกรอบหนึ่งฮะก็เลย
ค่ะ อ่ะโปรเจกต์นี้ยากกับพี่ออสยังไงบ้างคะกับ กับสิบปีที่เรา comeback วงการภาพยนตร์
มันยากเพราะว่าเราหายไปนานนะมันมันอาจจะมีสนิมอะไรที่บางอย่างที่ที่ขึ้นบ้างอะไรนี้แต่ก็เราก็ทำการบ้านต้องทำการบ้านแล้วครับแล้วก็แล้วก็ยากคือตรงที่มันเอ่อมันมีฉากบางอย่างที่ยากๆอย่างฉากใต้น้ำอะไรเงี้ยครับการการถ่าย
ค่ะ ค่ะ
วิชวลผีซึ่งว่าทุกวันนี้มันไปไกลมากแล้วกับหนังต่างประเทศเพราะเราต้องคิดอะไรใหม่ๆที่มันไม่ไม่ไม่ซ้ำแบบเดิมตรงนี้มันจะยากตรงที่ต้องคิดอะไรใหม่ๆก็เลยคิดว่ามันความยากง่ายก็อยู่ตรงตรงที่เราต้องหาอะไรใหม่ตลอดเวลาให้มันให้มันที่มันไม่ซ้ำกับที่เขาทำมาแล้วครับ
อ่าก็มันจะความใหม่สดใหม่ของเด็กๆน้องๆ
ด้วยครับเจอเจอความใหม่ของนักแสดงหน้าใหม่ๆแล้วแบบแบบนี้ด้วยนะครับให้กับมันก็ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาครับทำการบ้านตลอดเวลา
เอ๊ะ ใหม่
นิวนิวเป็นยังไงบ้าง
เอาที่อ่ะ อ่ะ ถ้างั้นไม่เอาซีนี่นี่คู่มาก่อน
เออ เจอร์นิวกับโปรเจกต์นี้ดับแสงรวี
เจ๊เอ๋มาแล้วครับ
แฟนๆก็รอคอยมา พักใหญ่เนาะกับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างพอพอได้เห็น teaser teaser แรก ตื่นเต้นน่ากลัวมากไหม
เมื่อกี้ก็เป็นการดูครั้งแรกครับ แล้วก็ดูพร้อมกับทุกๆคนเลยครับ ก็เมื่อกี้ก็นั่งเกรงอยู่นะ <laughs> นั่งตื่นเต้นอยู่ลุ้นด้วยว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ว่าแบบเรา เอ่อจะออกมาน่ากลัวไหมจะสนุกยังไง แต่เมื่อกี้นั่งดูแล้วก็โอ้มีฉากที่เฮียบอกว่า <laughs> น่าจะเป็นมีมครับที่โดนผีสิงเมื่อกี้
อ่าเขา เข้าร่างเข้าร่าง
ใช่ครับพี่ดับเอ่อพี่ดับทีมเข้าร่าง อุ้ย
หรือว่าเป็นพระเพลิง
พระเพลิงจะเข้าไหมครับไม่ใช่ผี ครับเมื่อกี้ดูก็คิดว่าทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะ น่าจะชอบครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นอยากดูภาพยนตร์ตัวเต็มมากๆแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะได้ไปดูภาพยนตร์ตัวเต็มก็ฟังเพลงก่อนครับ
เออ
ใช่เดี๋ยวมีเพลงด้วยครับ
อ่า
ก็
ซีคุณพระเพลิง
ครับแน่นอนตื่นเต้นแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนด้วย แล้วก็มีพี่ทัพทีมด้วย แล้วก็พี่ออฟเป็นผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงแบบแถวหน้าในเมืองไทยนะครับมากมายฝีมือมากก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคนมากครับผม ก็ครับผมก็ตื่นเต้นฮะรอดูแบบจริงแล้วครับผมแบบตัวอย่าง trailer แบบน่าดูแบบน่าดูมากครับผมจริงๆเราเป็นคนชอบดูหนังสยองขวัญอยู่แล้วใช่ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามว่าในเวอร์ชันเต็มจะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากด้วย
เป็นเป็นหนังเรื่องแรกของทั้งคู่ด้วยเป็นไงปรับตัวยังไงบ้างจากซีรีส์มาเป็นหนังเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยยากมากก็มีก่อน
อืมก็มีการเวิร์กช็อปด้วยครับใช่แรกๆตอนที่รู้ว่าจะต้องเล่นภาพยนตร์ก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันต่างกันมากขนาดนั้นครับแต่อาจจะเพราะว่ายังไม่เคยยังไม่เคยแสดงแบบภาพยนตร์ด้วยครับแต่พอได้มาแสดงจริงๆก็ได้เวิร์กช็อปด้วยก็ถึงจะรู้ว่ามันไม่ได้เหมือนกันเลยครับเล่นภาพยนตร์
อ่ะ
ค่อนข้างที่จะ real กว่าซีรีส์เยอะมากๆเลยครับอย่างบางจังหวะที่ใช้ในซีรีส์ก็เอามาใช้กับภาพยนตร์ไม่ได้ครับต้องปรับตัวเยอะมากๆปรับตัวอยู่หลายคิวเหมือนกันครับกว่าจะกว่าจะกว่าจะเริ่ม เริ่มชินกับการเล่นภาพยนตร์
ทัพทีมนะครับ
ค่ะ
เราเล่นเป็นผี
ผู้ที่มา
ใช่
สร้างความสะพรึง
<laughs> ก็เรื่องนี้ส่วนใหญ่ทับทิมก็จะออกมาอยู่ใน part ของความสยองขวัญนะนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แค่เป็นหนังสยองขวัญอย่างเดียว แต่มันยังมีเรื่องราวของความรักความโรแมนติกแทรกเข้ามาด้วย อย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นในเอ่อ trailer ไปแล้วแหละแบบตัวเต็มหวานไหมล่ะ ว่า
อธิบายไม่ถูกเลย
ใช่ไหมดูแบบว่าเห็นแล้วเรายังรู้สึกแบบว่าเอ้ยอาจจะจิกหมอนแล้วนะ
เออ มันอ่า
แต่ไม่มีหมอนให้จิกเมื่อกี้นี้
แต่พอเราโผล่มาปุ๊บทุกอย่างก็
หมอน
ยัง
ทุก
กระจุยเลย
น่ารัก
อย่างก็จะ <laughs>
จบเลย
หมอนกระจายเลยครับ
น่ารักไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นแบบว่า
ไม่ได้แล้ว
ขวัญกระเจิง
สยองขวัญขึ้นมาใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็บอกว่า ดีใจนะที่แบบมีโอกาสได้เล่นเรื่องนี้อะค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่พี่ๆทีมงานติดต่อมาครั้งแรกอะเขาก็บอกว่าบทเนี้ยอยากให้เป็นทัพทีมเล่น เพราะว่า อ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเห็นเป็นหน้าทัพทีมใช่เป็นภาพทับทิมว่าแบบเหมาะกับบทนี้ แล้วก็พอทราบว่าเป็นพี่ออสเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยค่ะเราก็ดีใจอยากร่วมงานอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นหนังสยองขวัญน่ะ ชอบมากหนังที่พี่ออสกำกับคือทีมดู
ครับขอบคุณครับ
มาตลอดเราก็เลยคิดว่าเราเชื่อมือ ในผู้กำกับและแล้วก็พอรู้ว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องสองคนซีกับนุนิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มาแรงมากยังดาวรุ่งอยู่นะจริง ใช่แล้วก็มาแรงมากแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถ ซึ่งเราก็อยากจะหาโอกาสที่ร่วมงานกับน้องๆนักแสดงรุ่นใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสองคนนี้ก็โอเคเลย ยินดีรับเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้องๆหลาย ๆ คน พี่ๆหลาย ๆ คนด้วย
เอาต่อไปแก๊งคนขับรถก่อนนะ
ครับ
แก๊งเราผู้ดูแลอันน้ำมนต์
งั้นคุณ <laughs> มาค่ะ
ครับผม
น้ำมนต์
มาค่ะ
น้ำมนต์กับน้อง
น้ำปิง
น้ำปิง
น้ำมนต์กับน้ำปิงอ่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เป็นไงบ้างกับโปรเจกต์นี้คู่เราสองคน
อ๋อตอนแรกเอาจริงก็ตื่นตื่นเต้นครับน้องก็แบบว่าบอกผมตลอดว่าแบบเขาก็เล่นเล่นเล่นซีรีส์ก็ยังไม่เคยเป็นการแสดงครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่
นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ยังเป็นการแสดงครั้งแรก แล้วน้องก็แบบว่า เหมือนตอนแรกจะเกรงเกรงที่ได้คู่กับผมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าไม่ต้องเกรงหรอกเพราะว่า ทุกอย่างมันเป็นมันเป็นครั้งแรกเสมอแม้ว่าไม่ว่าต่อไปจะได้เล่นซีรีส์หรือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกอยู่ดีเพราะหนังคนละเรื่อง แล้วแล้วแล้วน้องก็ก็ก็ทำออกมาได้ดีครับ
ซึ่งบอกน้องปิงเสมอว่าอย่าเกรง
ใช่บอกตัวเองด้วยครับ
อ๋อตัวเองด้วย
ตัวเองก็เก่งเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกมาแล้วเราจะทำได้อย่างที่ที่เราตีความไว้ไหมหรืออย่างที่ที่เขาอยากให้เป็นหรือเปล่าแต่สุดท้ายพอเข้าคู่กันก็เราจะเห็นนะมุมอะไรที่เรายังไม่เคยเห็น
น้องปิงเหรอลูก
ก็ก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็รู้สึกว่า ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องขอบคุณมากที่ ขอบคุณที่ตัวเองที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆที่แบบว่ามีความสามารถแล้วก็แบบช่วยเราไปด้วยถือว่าเราก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับพี่น้ำมนต์ก็แบบทุกครั้งที่เข้าก็จะมีการแบบช่วยกันช่วยแบบ feedback กันหรือว่าแบบว่า คอยเสนอคอยอะไรกันอย่างเงี้ยก็ก็แบบดีใจมากรวมถึงแบบได้เข้าเข้าฉากกับนิว หลายฉากพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณนิวเหมือนกันที่แบบว่า ส่งพลังส่งอะไรก็ตามที่บางฉากต้องแบบว่ามีความเข้มข้นของอารมณ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า ก็ต้องขอบคุณมากที่แบบคอยช่วย
ช่วยกันช่วยกันไปช่วยกันมา
คือมันมันมีความยากนิดนึงตรงที่ปกติแล้วเนี่ย เราไม่ได้ต้องมาแบบเอ่อตบตีหรือว่ามีเรื่องให้แบบว่ากินใจกันแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องให้แบบว่า
ขัดใจกัน
อ่าขัดใจกันหน่อยก็เลยต้องแบบ ขุดอ่า อ่าความแปลกบางอย่างออกมาจากตัวแล้วก็แบบถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่แบบว่าเป็นกิมมิคของสองคนที่แบบจะต้องแบบเล่นเข้าฉากกันที่แบบทำให้คนดูรู้สึกว่าหมั่นไส้เราหรือว่าไม่ชอบเราก็เป็นความท้าทาย ครั้งแรกของทีม
พ่อคุณแม่ ลูกเลี้ยง แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งกับพ่อพ่อมาด้วย
ฉันบังมิดเลยนะเธอ
เริ่มที่คุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยครับกับโปรเจกต์นี้
ค่ะก็ มิเนก็มารับบทเป็นคุณแม่นะคะ พิมพิลาแล้วก็มาเล่นเป็นคู่กับเต๋าด้วย แล้วก็แบบดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ เอ่อพอได้รับอะรู้สึกเลยว่าโปรแบบโปรเจกต์เนี้ยดังแน่ๆ แล้วก็คิดว่าน้องๆอะเอ่อนักแสดงนำซีนุนิวอะจะพาหนังเรื่องเนี้ย ให้แบบดังไกลทั่วโลก เราก็ขออาศัย น้องไปด้วย
อ่า
<laughs> ขออ่ะขออาศัยน้องไปด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อกี้ดูจากที่ตัดมาสองนาทีรู้สึกแบบว่าเฮ้ยนั่งคุยกับกับเต๋าบอกว่าเต๋าตัดดีมาก แล้วเชื่อว่าถ้าใครได้ดูแค่ตัวอย่างสองนาทีเนี้ย ทุกคนจะต้องกลับมาดู ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาร่วมงานกับทุกๆคนนะครับ ก็ เรารู้สึกว่าเราเรามาทำงานเนี่ยเราเราเจออะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลากับกองเนี้ยเรารู้สึกว่าเราได้รับพลัง จากน้องๆทุกคนคือเป็นพลังที่ดีเป็นพลังบวก แล้วพอมันมารวมกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็ขอชมพี่ออส ผู้กำกับของเรานะฮะ ในระยะเวลาของการถ่ายทำเนี่ยผมผมยังมองว่าเฮ้ย เราใช้ระยะเวลาแค่สั้นๆเนาะแต่ว่าดูจาก trailer ที่ออกมาเนี่ยผม ก็ที่นั่งคุยกับพี่มิเนนะว่าผู้กำกับของเราทำออกมาได้ดีมากครับผมเกินคาดเลยครับ
ครับผมก็แวบๆมาครับจริงๆผมจะเจอหลายๆคนในนี้บ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็เจอพี่มิเน่ด้วยครับเล่นกันสองเรื่องแล้วมั้ง
สองเรื่องเรื่องที่สามแล้ว
ใช่แล้วก็เจอพี่ออสเพิ่งเล่นซีรีส์กับพี่ออสไปเพิ่งเคยอยู่กับพี่ออสแบบเวอร์ชันภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันครับผมแล้วก็เจอซีกับนิวมาแวบๆผ่านๆบ้างในบทสัมภาษณ์ต่างๆก็รอบนี้ก็เจอแบบจะเข้ากันจริงมากกว่าครับผมแล้วก็จะมีอมรด้วยต้องต้องพูดถึงเรื่องของอมรศิลาวาครับผมเป็นเรื่องรุ่นของพวกเราก็ท้าทายดีครับแล้วก็สนุกด้วยครับบอกเลยว่าแอบกระซิบว่ากองถ่ายร้อนมาก ไม่เลยครับผม
อาจารย์บ้างค่ะ
อาจารย์
ต้องบอกนี้ค่ะ
เขาไม่ได้คู่กันนะคะ
จริงๆจริงๆอ่าโอ๊ยตายคุณพ่อโทษที
แสดงใหม่
ทางนี้ค่ะทางนี้
เป็นคู่
ทางนี้
กำลังจะบอกเราคือกิ๊กกันในอดีต
อ๋อ
แล้วของคุณพ่อเนี่ยก็กิ๊กในอนาคต
อ่า
ทั้งหมดในกิ๊กฉันหมดละค่ะ ต้องแบบนี้ค่ะ ได้รับบทมาจริงๆต้องบอกเป็นบทเป็นตัวเองที่สุดเพราะเป็นสินแส
ค่ะ
แล้วก็พออ่านปั๊บรู้สึกว่าโอเค มันง่ายกับการทำงาน แล้วก็ที่สำคัญคือแบบนี้ ต้องบอกเราแอบเออมองพระเอกนายเอกเนี่ยดูจากเคยเคยชื่นชมน้องเอ๊ะทำไมโง่เฮงเขาดีจังเลยในก่อนหน้านี้แล้วเคยแอบมอง แต่พอมาวันหนึ่งได้ถ่ายแบบใกล้ชิดตาต่อตาแบบนี้เลยค่ะคุณขาต้องบอกแบบนี้ค่ะ น้องเขาโง่เฮงทั้งคู่เนี่ยคุณขายังไงก็รุ่งอาจารย์พุ่งพาฝากดวงไปด้วยนะคะขอให้รุ่งพุ่งแรงเป็นแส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 นล้านนะคะคุณ
หนู
ครับผมอนุสุรศักดิ์นะครับ เอ่อดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ได้รับบทเป็นคุณปู่ คุณปู่ที่น่ารักนะฮะก็ทีแรกอาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ ถ้าผู้ชมได้ดูครั้งแรกนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับตัว เรื่องนี้มีหลายรสนะครับ มีทั้ง น่ากลัวมาก่อนเลยเนาะก่อนเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับผีนะมีความริษยา แล้วมีเรื่องของความอบอุ่นในครอบครัว ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าเอ่ออย่างน้อยภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปเนี่ย ครอบครัวสังคมใดที่มาเจอเนื้อเรื่องในในภาพยนตร์เรื่องนี้ คิดว่าต้องปรับตัวใหม่ละนะฮะคือจะมองโลกให้กว้างขึ้น เพราะว่าสังคมมันพัฒนาไปไกลมากละคิดว่าจะทำให้ครอบครัวเข้าใจลูกๆหลานๆมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องนี้ยังมีความเรื่องสนุกมีเรื่องโรแมนติกมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ผู้ชมต้องชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นความดียกให้พี่ออสนะครับที่ตบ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 พวกเรางานเลยดีนะครับ น้องๆเก่งทุกคน ทุกคนเก่งลูกๆเก่งมากครับ ติดตามให้ได้นะ
เอ่อซีนุนิวพี่ทับทิมพี่ออสค่ะ
จะได้ดูเมื่อไหร่
อ่ะพี่ออสค่ะเราจะได้ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อไหร่ครับ
ครับสำหรับดับแสงรวีนะครับก็จะได้ชมกัน ทุกโรงในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ตอนตอนนี้ช่วงนี้ก็ดู trailer และฟังเพลงจากน้องซีและน้องนิวไปก่อนนะครับ
พี่ทีมฝากแฟนหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีนะคะมาดูความสยองขวัญของที่ในโรงภาพยนตร์กันว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าเต็มตา <laughs> เพราะว่าออกมาหน้าเต็มๆเลยเต็มจอเต็มโรงค่ะหลอนแน่นอนค่ะ
นิว
ครับก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมแล้วก็เฮียด้วยครับยังไงก็มารอดูความเอ่อความลับความลี้ลับความแล้วก็มาลุ้นกันในภาพยนตร์ครับว่าภาพยนตร์จะมีอะไรให้ รอติดตามบ้างแต่รับรองว่าสนุกแล้วก็มีความน่ากลัวแฝงอยู่ด้วยแน่นอน
ครับผมก็ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่ามีอะไรที่น่าค้นหาแน่นอน แต่ที่แน่ๆ โอ เอส ที ของภาพยนตร์เพราะมากๆครับผมก็เดี๋ยวรอกันว่าจะออกมาในเนื้อหาแบบไหนแต่รับรองว่าเพราะแน่นอนครับแล้วก็ ฝากนักแสดงของดับแสงรวีทุกคนด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ครับ ติดตามกันนะครับ
เสิร์ชทุกคน